ปิยะนุช นักตบสาวไทยเตรียมลุยลีกยุโรป หลังมีข้อเสนอดึงร่วมทีม สุพรีม ทิพย ชลบุรี-อีเทค ทีมดังในศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ออกมาเปิดเผยว่าทางทีมได้ตัดสินใจปล่อยตัวกัปตันทีมชาติไทย แป้นปิยะนุช แป้นน้อย ตัวรับอิสระมากประสบการณ์ออกจากทีม หลังจากเจ้าตัวตัดสินใจขอกลับไปท้าทายตัวเองในยุโรปอีกครั้งนายภานุวัฒน์ ขันธโมลีกุล ประธานสโมสรสุพรีมได้ออกมาเปิดเผยว่า ปิยะนุชแจ้งให้ทราบว่า มีข้อเสนอจากต่างประเทศเข้ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทางทีมงานก็ได้พูดกันแล้วก็ตกลงที่จะอนุญาตให้ไป ซึ่งจริงๆแป้นต่อสัญญากับทีมเราไปเรียบร้อยหลายเดือนแล้ว แต่ก็ตามนโยบายของทีมเรา ถ้าหากอยู่ในช่วงเวลาที่เราเห็นว่าเหมาะสม เราก็พร้อมจะเปิดโอกาสให้นักกีฬาของเราได้ไปเล่นที่ต่างประเทศอยู่แล้ว กรณีนี้อาจจะกระทันหันเล็กน้อย แต่เราก็จัดการเรื่องเอกสารต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนเดินทางได้ครับ สุดท้ายก็ขอฝากให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคอยเป็นกำลังใจให้แป้นในการไปเล่นต่างประเทศในฤดูกาลที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ ด้านปิยะนุชกล่าวว่ารู้สึกดีใจและตื่นเต้นที่มีทีมติดต่อเรามา จริงๆปีนี้ตั้งใจว่าจะเล่นอยู่ที่ไทยไปแล้ว แต่ด้วยความที่มีโอกาสผ่านเข้ามาเราก็ตัดสินใจไปเลยก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ของสุพรีมมากๆที่อนุญาตให้ไป ที่ผ่านมาเคยไปเล่นในยุโรปมาแล้วเมื่อ10 กว่าปีก่อน ตอนไปครั้งนั้นเรายังเด็กและไม่มีประสบการณ์ แต่ตอนนี้เราก็อยากลองพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในตอนที่เราโตขึ้นและมีประสบการณ์มากขึ้นแล้ว การเดินทางครั้งนี้เราคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร จริงๆก็แอบปุบปับมากเหมือนกันที่ได้ไป ไปคนเดียวไม่มีเพื่อนเลย แต่ก็อยากลองไปใช้ชีวิตที่นั่นดูค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ